สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับภาษาเยอรมันกับ Jacky เนาะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในแกมมาเริ่มต้นนั่นเองวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ Verben นะคะ นั่นก็คือการผันคำกริยา เริ่มต้นสำหรับคนเรียนใหม่นะคะ วันนี้เราจะมาดูกัน เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
So อันดับแรกนะคะ ทุกคนจะต้องรู้ก่อนนะว่าคำกริยาคืออะไรใช่ไหมคะคำกริยาทุกตัวเนี่ยมันจะผันนะคะ โดยการผันตามประธาน อันนี้คือประธานของเรานะคะ จะผันตามประธานเสมอเนาะตอนที่เราเรียนในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเราจะได้ผัน ich คู่กับ a du s t จำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนคำกริยาตัวนี้มีชื่อว่า gehen ich ตัวนี้นะคะ แปลว่า ฉันนะคะ ฉัน in die Schule in แปลว่าใน die แปลว่านี้ แล้วก็ Schule แปลว่า โรงเรียนนั่นเองนะคะรอรออ่ะรอรอนะคะ แปลว่าโรงเรียนเนาะ จากนั้นค่ะ เราจะต้องผันกับ ich นะคะ โดยการที่เราเอาเนี่ย an นะคะ หลายคนอาจจะมีคำตอบในใจอยู่แล้ว ถ้าใครแบบเข้าใจตอนที่ให้ท่องตอนก่อนหน้านี้นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เรารู้จักan อยู่แล้ว เรามีการตัด an ออกแล้วเราท่องใช่ไหมคะ ich คู่กับอะไรเอ่ย อ่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ ich คู่กับ a นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ gehen นั่นเองนะคะ ตรงนี้ ich gehe นะคะ in die Schule นะหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้าทำไมไม่ใส่ in der นะคะ ถ้าใครเรียนแบบระดับขึ้นสูง ระดับอีกระดับหนึ่งนะคะทำไมไม่ใส่ der ตรงนี้ ก็เพราะว่าคำกริยาคำว่าไปตัวนี้ gehen ตัวนี้นะคะ เป็นการเคลื่อนที่จาก A ไป B นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น accusative เท่านั้นนะคะ โอเค accusative หลายคนอาจจะสงสัยว่า accusative คืออะไร ก็คือกรรมนะคะปกติแล้วเราเรียกกรรมตรงเนาะ แต่ส่วนมากเราจะให้นักเรียนเรียนเป็นแบบ accusative ไปเลย จะได้จำไปเลย เพราะตรงนี้เป็น accusative นะคะ โอเค โอเค จากนั้นค่ะ มันมี 2 อันนะ อันแรกก็คือมันอยู่หลังin auf mit พวกนี้นะคะ แล้วอันที่ 2 ก็คือมันเป็นกรรมตรงนะคะ เอาง่ายๆเลย ไม่ขอพูดลึกนะคะ เดี๋ยวขอเอาพื้นฐานให้ทุกคนที่เรียนใหม่ก่อนเนาะ โอเค ข้อ 2 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปก็คือเติมอะไรดีให้เวลาคิด เติมอะไรดี ให้เวลานึกนิดนึงหลายคนมีคำตอบแล้วนะคะ หลายคนมีคำตอบแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกัน โอเค เราก็มาดูคำว่า machen ก่อน ถ้าใครไปเจอในหนังสือเราจะดูตรงนี้ก่อนเนาะ จากนั้นค่ะ ทุกคนก็ดูตัว an ข้างหลังนะคะ หาประธานค่ะ ประธานของเราคือ du du คู่กับอะไรเอ่ย du คู่กับอะไร มีใครจำได้บ้าง du คู่กับ st เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วค่ะ เราเอา Stamm ของมันลงมานะคะ Stamm ก็คือรากของมันลงมา mach นะคะ จากนั้นดูคู่กับ st ใช่ไหม เราก็เติม st เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ A นะคะ ข้ออื่นไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น machst นะคะ มันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ so was แปลว่าอะไรนะคะ อะไร macht แปลว่าทำนะคะ ดูเธอ zu Hause ก็คืออยู่บ้าน ไม่ใช่ไปบ้านนะคะ อยู่บ้าน เธอทำอะไรที่บ้าน นั่นเองนะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 3 ข้อ 3 ของเรานะคะ wohin sie C เขียนตัวใหญ่ แปลว่า C อะไรเอ่ย C ที่แปลว่าคุณนั่นเอง C เขียนตัวใหญ่ที่แปลว่าคุณนะคะ คู่กับอะไรคะ คู่กับอะไรเอ่ย เราก็มาดูค่ะ ตรงนี้คือคำกริยาที่เราจะต้องผันใช่ไหม เราก็มาดู gehen เนี่ย คุณคู่กับอะไรคะ คู่กับ an เราเอารากของมันลงมาค่ะ g เราตัด an ออกนะ ตัดออก แล้วก็มันคู่กับ an คำตอบคือ C นั่นเองนะคะ เห็นไหม เราก็ได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เรามาดูข้อ 4 กันบ้างค่ะ ข้อ 4 ให้เวลานึกนิดนึง ทุกคนลองนึกดูสิคะว่าข้อไหนถูก ประธานของเราคือใคร ดูประธานก่อนนะคะ ข้อ 4 ประธานของเราคือใคร ประธานของเราคือ du อีกแล้วจำได้หรือยัง ตูคู่กับอะไรเอ่ย du คู่กับอะไรแปลก่อนนะคะ du ก็คือเธอนะคะ คู่กับอะไร nach Hause เมื่อกี้เล่าไปแล้วนะคะ ก็คือไปบ้าน กลับบ้านนั่นเองนะ กลับบ้านไปบ้าน โอ้ขยับลงมานิดนึงเห็นนะคะ so ไปบ้านกลับบ้านนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะเราจะเติมอะไรดี ประธานของเราคือ du du คู่กับอะไร เราก็ไปตัดตรงนี้ออกนะคะ มันมีให้เติมแบบฝึกหัดอยู่ในหนังสือมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้เราเติมหรือว่าเราผันนั่นเองนะคะ จากนั้น fahren ก็จะกลายเป็น du คู่กับ st ก็จะกลับไปกลับมาอย่างนี้นะคะ เราก็มาหา st มันคือข้อ B นั่นเอง แต่คำกริยาที่เราใช้ทุกวันที่มีชื่อว่า Starkverben นะคะ นั่นก็คือคำกริยาผันไม่ปกติ คำกริยาผันไม่ปกติคืออะไร ก็คือคำกริยาที่เราใช้ทุกวัน เช่น กิน ขับรถ นอน เดินนะคะ คำเหล่านี้นะคะ คำกริยาเหล่านี้มันจะผันแบบแปลกๆ นั่นก็คือมันจะเปลี่ยนจากสระอาไปเป็นสระแอนะคะ มันก็จะกลายเป็น fährt นะคะ ไม่ใช่ fast นะคะ เป็น fast นะคะ เปลี่ยนตรงไหนบ้าง เปลี่ยน du ที่ du Er sie แล้วก็ es นะคะ เปลี่ยนตรงนี้เลยก็คือจากสระอานะคะสระอากลายเป็นสระแอสระตัวแรกสระคืออะไรก็คือ R A E O U นั่นเองนะคะสระตัวแรกเลยมันจะเปลี่ยนกับคำกริยาที่เราใช้ทุกวัน กิน เดิน เห็นนะคะยกเว้นคำว่าดื่มนะยกเว้นคำว่าดื่มนะคะมันจะเปลี่ยนได้ยังไงตัวนี้เราต้องไปนั่งท่องอีกทีหนึ่งนะคะนั่นก็คือเราจะจำเลยค่ะ R เปลี่ยนเป็น R แบบนี้นะคะโอเค so ตรงนี้เลยเป็น fährst fährst du nach Hause เธอจะขับรถไปบ้านใช่ไหมเธอจะกลับบ้านแล้วใช่ไหมนะคะโอเคเรามาดูข้อ 5 กันบ้างค่ะ so ข้อ 5ข้อ 5 ข้อ 5 ของเราก็คือมีคำว่า essen ระวังดีๆนะคะคำกริยาที่เราทำทุกวันกริยาก็คือการเคลื่อนที่ขยุกขยิกของมือเรานี่แหละนะคะหรือว่าหน้าตากำลังพูดอยู่เนี่ยเขาก็เรียกว่าคำกริยาเพราะฉะนั้นคำไหนที่เป็นคำกริยาจะต้องผันทุกตัวนะคะแล้วก็คำกริยาที่เราใช้ทุกวันมันจะผันแบบไม่ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูประธานกันก่อนประธานของเราคือ ihr ihr ตัวนี้คือพวกเธอนะคะไม่ใช่แปลว่าของเขาผู้หญิงนะคะในกรณีนี้นะคะพวกเธอ gerade แปลว่า jetzt หรือว่าตอนนี้นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะโอเคแปลว่า jetzt หรือว่าตอนนี้นั่นเองนะ ja genau จากนั้นค่ะเราก็มาดูประธานอ่ะ ihr คู่กับอะไร ihr นะคะจะเป็นมันอยู่ฝั่งหลายคนนั่นก็คือพหูพจน์ ฝั่งพหูพจน์เนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนสระกินเรากินทุกวันไหมคะกินทุกวันอยู่แล้วนะคะจะไม่มีการเปลี่ยนสระนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็จะมีการเติม ihr คู่กับอะไรเอ่ย ihr ท่องตารางของเราที่เราเรียนไปในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ihr ก็คู่กับ t นะคะเราก็จะมีการตัดหางมันออกนะคะให้มันเหลือแค่ s s แล้วก็เติม t นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยเป็นข้อ b นั่นเองนะคะตัวที่เปลี่ยนสระเปลี่ยนคำกริยาที่เหมือนเมื่อกี้เล่าให้ฟังเนาะคำกริยาที่เราใช้ทุกวันนะคะยกเว้น trinken ยกเว้นดื่มนะคะเราเนี่ยจะมีสระเปลี่ยนการเปลี่ยนสระนะคะสระตัวนี้นะคะจะเปลี่ยนตรงที่ du er sie แล้วก็ es เท่านั้นนะคะส่วนihr เนี่ยมันอยู่ฝั่งพหูพจน์ es เนาะ ihr มันอยู่ฝั่งพหูพจน์คือ2คนขึ้นไป wir ihr sie sie ใช่ไหมคะมันเลยไม่เปลี่ยนสระไม่เปลี่ยนนะคะตัวนี้มันก็จะเป็น est ธรรมดาตรงนี้ตอบ es นะคะ เสร็จแล้ว so เราไปดูข้อ 6 กันบ้างข้อ 6 อาจจะ สูงหน่อยนะ <laughs> ข้อ 6 เนี่ยคำว่า trinken trinken du ไม่เปลี่ยนนะคะ ยกเว้น trinken นะไม่เปลี่ยน เพราะฉะนั้นเราจะมีการตัด an ออกเลยนะคะ แล้วก็มาดูค่ะ du คู่กับ st นะคะ จากนั้นเราก็ไปดูค่ะ อ๋อ เราท่องไว้ในใจแล้ว du คู่กับ st นะคะ ก็คือข้อ c นั่นเอง ก็จะเป็น trinkt เราเขียนตัวเล็กนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่เริ่มต้นประโยคนะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เราไปดูข้อ 7 อ่ะ ให้ทุกคนนึกก่อนว่าข้อ 7 ตอบข้อไหน ข้อ 7 ตอบข้อไหนดี อือหือ so ข้อ 7 นะคะ เดี๋ยวขอเฉลยก่อนเนาะ เราดู ประธานของเราค่ะ ประธานของเราคือ er er นะคะ ข้อนี้ตอบ kommt นะคะ มี t เนาะ ข้อนี้ตอบ kommt คำถามก็มีอยู่ว่านะคะทำไมถึงตอบ kommt นะคะ เพราะว่าประธานของเราคือ er er คู่กับ t นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เลยตอบข้อ B แล้วก็ morgen แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ morgen แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ zu mir ก็คือมาหาฉัน นะคะ ความหมายก็คือพรุ่งนี้ผู้ชายคนนี้จะมาหาฉันไหมนะคะ Kommt er morgen zu mir ja โอเค เรามาดูข้อ 8 กันค่ะ ข้อ 8 ตอบข้อไหนเอ่ย ข้อ 8เราต้องดูคำกริยาก่อนเนาะคำกริยาของเราก็คือ haben ใช่ไหมคะ haben เนี่ยจะผันแบบแปลกๆนะคะ มี sein กับ haben ผันแบบแปลกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นคำกริยาที่ผันไม่ปกตินั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูค่ะ ประธานของเราคือตอบข้อไหนก่อน ตอบข้อไหนก่อน ข้อนี้ตอบ habt นะคะ ihr คู่กับ habt นะคะ เพราะมันมาจากคำว่า haben นั่นเอง ตัด an ทิ้งเติม t เพราะว่า ihr นะคะ คู่กับ t นั่นเองที่เราท่องไว้ในใจเราเนาะ เราก็จะตอบ habt ihr นะคะ eine Jacke dabei dabei แปลว่าเอาติดตัวมาด้วยไหม habt ihr eine Jacke dabei นะคะ โอเค จากนั้นค่ะ เราไปดูข้อ 9 กันบ้างค่ะ ข้อ 9 นะคะอาตอบอะไร ทุกคนลองนึกดูสิ ตอบอะไร Du morgen Arbeiten arbeiten แปลว่าทำงานนะคะ ทำงาน Morgen แปลว่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เธอทำงาน พรุ่งนี้เธอทำงานไหม นะคะเป็นคำถามเนาะเพราะฉะนั้น เราก็ดูอ่ะจำได้หรือยัง ดูคู่กับอะไรเอ่ย st ทีเนี้ยมันมี st อยู่ 2 อันตอบข้อไหนเอ่ย ข้อนี้ตอบข้อ C นะคะ arbeitest นะทำไมตอบ arbeitest ทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราตัด an ออกแล้ว ตัวที่เหลือตัวสุดท้ายคือตัว t หรือตัว d ถ้า 2 ตัวนี้นะคะ ให้เราเหลือ a ไว้ เพราะว่ามันออกเสียงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยตอบ arbeitest แล้วค่อยเติม st ข้างหลัง นะคะ ตรงนี้เลยเป็นแบบนี้นะคะ อีกรอบนะ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันนะคะ มันเวลาเราตัด an ออกตรงนี้นะคะ แล้วมันเหลือ t กับ d ทุกคนจะต้องเหลือ d ไว้เหลือ a ไว้นะคะ เพื่อให้ออกเสียงให้ได้ นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อยกเว้นเนาะ โอเค เรามาดูข้อสุดท้ายกันบ้างค่ะ ข้อสุดท้ายของเรานะคะอาตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อไหนเอ่ย Ja, sehr gut. โอเค sein เป็นคำกริยาที่ไม่ปกตินะคะ เป็นคำกริยาที่มาคู่กับ haben มันจะผันแบบไม่รู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อนี้ตอบ sind wir sind นะคะ เราจะมีการท่องค่ะ ตรงนี้มันจะเปลี่ยนนะคะ wir sind im Garten พวกเราอยู่ที่ Garten นะคะ อยู่ที่ Garten คือ im Garten นั่นเองนะคะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำแบบฝึกหัดฝึกกันไปแล้วนะคะ ฝึกเยอะๆนะคะ เราจะได้จำได้ว่าตัวไหนคู่กับตัวไหนเนาะ วันนี้ต้องลาไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะนะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อน Tschüss.